เทคนิคเปลี่ยนทุกข์ให้เป็นเงินสดเข้าง่ายๆด้วย สาม ขั้นตอน สาม วิธีการนี้ค่ะ เรามาลองเช็คกันดูนะคะว่าพฤติกรรมเหล่านี้เป็นพฤติกรรมที่คุณนั้นมีอยู่แล้วไหมในชีวิตประจำวัน หรือว่าจะลองเอาวิธีการของอาจารย์เปิ้ลในกับเทคนิคจิตวิทยาการเงินเนี่ยเข้าไปปรับใช้เพื่อทำให้คุณนั้นดึงดูดเงินเข้าได้มากขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นอันดับแรกนะคะความทุกข์นะคะแล้วก็มาแมทชิ่งกับการเงินหมายความว่าคุณกังวลใจเรื่องการเงิน คุณกังวลใจเรื่องเงินใช้ไม่พอไม่ว่าจะเป็นค่าเทอมค่าบ้านค่าโทรศัพท์นะคะหรือว่าพันธะไฟนงไฟแนนซ์หรือว่าค่าใช้จ่ายบางอย่างที่คุณนั้นเอามาลงทุนได้ทรัพย์สินเอามาลงทุนแล้วทำให้เกิดการงอกงามขึ้นในชีวิต ซึ่งตรงนั้นนะคะคุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งก่อนว่ามันไม่ได้ผิดทุกการขับเคลื่อนชีวิตนั้นมันจะนำพาเราสู่จุดที่ดีกว่าเสมอค่ะ แต่คราวนี้ทำยังไงเราจะเปลี่ยนความเครียดความทุกข์นั้นให้กลายเป็นเงินสดง่ายนิดเดียวค่ะ ข้อหนึ่งค่ะจำไว้นะคะว่าความสุขเกิดขึ้นที่ตัวเรา เรามีหน้าที่มีความสุข แม้มีปัญหามากมายแค่ไหน คุณยังต้องพยายามที่จะต้องมีความสุขได้ด้วยตัวเองต่อไป บางคนบอกว่าจะทำได้ยังไงอยู่ก็เห็นอยู่ว่าเงินไม่เข้า เห็นอยู่ว่าเงินไม่มีง่ายนิดเดียวค่ะ ถ้าคุณรู้สึกไม่ดีกับตัวเอง คุณรู้สึกทุกข์ คุณรู้สึกเครียด อารมณ์ความรู้สึกทั้งหมดที่คุณกำลังรู้สึกเหล่านั้น อาจารย์เปิ้ลอยากจะบอกให้คุณรู้ว่าใช่แล้วค่ะ เป็นอารมณ์ที่เงินไม่เข้า เป็นการที่เราถูกโลกไปเนี้ยริบคืนไป ถึงมีเงินก็ต้องถูกริบคืนไป เพราะว่าอารมณ์ทุกข์ อารมณ์เครียด อารมณ์หดหู่ อารมณ์หม่นหมองนั้น มันเป็นอารมณ์ด้านลบ มันเป็นอารมณ์ไม่ดี และเป็นอารมณ์อกุศล ที่ทำให้เรานั้นเกิดการเชื่อมโยงไปถึงความรู้สึกแร้นแค้นในอดีต ทำให้ไม่เกิดภาพความสำเร็จในอนาคต และไม่เกิดการดึงดูดเงินสดในวันนี้ ความเครียด ความวิตกกังวล ความไม่ตื่นตัว ความไม่ร่าเริง มันเป็นอารมณ์ที่น่ากลัวมากเลยค่ะ สำหรับคนที่ต้องการให้เงินเข้า เพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการเงินเข้าวิธีง่ายๆ ลองเปลี่ยนอารมณ์ของคุณให้มีความสุขดูก่อนค่ะ โดยการหากิจกรรมง่ายๆทำแล้วคุณจะค้นพบว่าเรื่องโชคดีค่อยๆหลั่งไหลเข้ามาหาคุณมากมาย ไม่ว่าจะเป็นของฟรีเงินฟรีโอกาสดี เรื่องราวต่างๆจะถูกเปลี่ยนทันที เมื่อคุณเปลี่ยนอารมณ์เป็นอารมณ์ที่มีความสุขด้วยตัวของคุณเองค่ะ ต่อมาข้อสองค่ะ นอกจากการที่เรานั้นจะต้องเปลี่ยนความทุกข์ให้เป็นความสุขเพื่อผลลัพธ์ก็คือเงินสดแล้ว ข้อสองยังจำเป็นมากก็คือความทุกข์นะคะคือพลังงานลบนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีความทุกข์พลังงานลบก็จะเกิดขึ้น พลังงานลบนั้นมันก็ไม่ทำให้ถึงกับคอขาดบาดตาย แต่ว่าพลังงานลบเนี่ยมันทำให้เราเกิดการจินตนาการเชิงลบซ้ำๆเกี่ยวกับชีวิตเราเอง เช่น โอ้โห ตอนเด็กลำบากแค่ไหน ตอนทำงานใครแกล้งเราบ้างนะคะ หรือว่าตอนนี้เราเหลือเงินติดกระเป๋าอยู่เท่าไหร่ เรากลัวจังเลยอ่ะ อนาคตต้องไม่มีเงินแล้ว เห็นไหมคะว่าความทุกข์เนี่ยทำให้เกิดการจินตนาการชีวิตล้มเหลวค่ะ โดยอัตโนมัติเลยนะ เพราะฉะนั้นวิธีการที่คุณจะมีเงินสด มีเงินเข้า มีเงินใช้ ก็คือคุณจะต้องสร้างจินตนาการเชิงบวกถึงภาพที่คุณต้องการแทน มีคนเขียนจดหมายมาหาอาจารย์เปิ้ลประมาณสามหน้ากระดาษ บอกว่าไม่พอใจเรื่องการเงิน อาจารย์เปิ้ลบอกว่าคุณลองเขียนใหม่ซิว่า แล้วอะไรล่ะคือสิ่งที่คุณต้องการ ปรากฏว่าแค่เขียนมาว่าคุณต้องการอะไร อารมณ์เปลี่ยน แล้วอาจารย์บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ลองย้ายโฟกัสจากเรื่องที่ไม่พอใจมาเป็นเรื่องที่คุณพอใจถ้ามีดีกว่า คุณก็จะเห็นภาพตัวเองชัดขึ้น เห็นตัวเองหาเงินง่ายขึ้น เห็นเงินมีมีเงินจ่ายอันนู้นอันนี้ มีเงินจ่ายทั้งชีวิต มีเงินจ่ายตลอดเวลา เพราะการมีเงินจ่ายคุณต้องรู้สึกมีความสุขด้วยนะ ไม่ใช่จ่ายอันนั้นก็ทุกข์จ่ายอันนี้ก็ทุกข์ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าจ่ายเงินแล้วเป็นทุกข์เนี่ย ภาพเหล่านั้นมันหลั่งไหลลงไปประทับในจิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึกบอกว่า อ๋อ ยูเป็นคนที่ชอบพฤติกรรมนี้ใช่ไหม คือจ่ายเงินแล้วเป็นทุกข์ เขาก็เลยให้คุณนั้นจ่ายเงินแล้วเป็นทุกข์ค่ะ ลองเปลี่ยนวิธีการคิดใหม่สิคะว่า ขอบคุณนะ ฉันจ่ายเงินอย่างมีความสุข เพราะฉันมีเงินจ่ายตลอดชีวิต โอ้โห อารมณ์เปลี่ยนภาพเปลี่ยนความรู้สึกเปลี่ยนค่ะ และที่สำคัญนะคะ อย่ามัวแต่นั่งคิดเป็นภาพว่าอะไรที่คุณไม่อยากให้เกิดขึ้น ลองปรับจินตนาการเชิงบวก และคิดเป็นภาพสิคะว่าวันนี้คุณอยากได้อะไร อยากให้เงินเข้า อยากปิดหนี้ ต้องการไปท่องเที่ยวรอบโลก ฝันไปเลยค่ะ คิดไปเลยค่ะ มันไม่เสียสตางค์แล้วตำรวจก็ไม่จับด้วย และยิ่งเราคิดฝันแต่โทนบวก มันก็จะโน้มน้าวตัวเราให้เป็นไปทิศทางที่เราคิดบ่อยๆ คิดซ้ำๆด้วยค่ะนะต่อมาข้อที่สามนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมาก นั่นคือพลังงานทั้งหมดเนี่ย คุณไม่ควรปล่อยไปกับสิ่งที่ไม่ได้ส่งเสริมให้เกิดการเงิน นั่นคือความเครียดความทุกข์ความรู้สึกไม่ดี พลังงานการคิดพูดทำทั้งหมด จะต้องถูกส่งไปที่การหาเงินเพิ่ม ต้องถูกส่งไปที่เงินเข้า เพราะฉะนั้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของการใช้ชีวิตของคุณนั้น ขับเคลื่อนชีวิตคุณนั้น คุณจะต้องรู้สึกว่าเงินเข้า คุณจะต้องรู้สึกว่าเงินหาง่าย เงินล้านหาง่ายสำหรับคุณ แล้วปล่อยพลังงานทั้งหมด ทุ่มไปที่เป้าหมายหาเงินเพิ่มค่ะ รับรองปลดล็อกแน่นอนนะคะ ลองฟังซ้ำๆ ลองคิดซ้ำๆนะคะว่า สาม ผ่านไหมสำหรับคุณนะคะ เรื่องของการที่จะเปลี่ยนพลังงานความทุกข์เนี่ยให้กลายเป็นเงินสด ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนทุกข์เป็นความสุข แล้วก็ภาพต่างๆเนี่ยต้องเป็นภาพเชิงบวก และสุดท้ายนะคะ คุณยังต้องปล่อยพลังงานเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปในเป้าหมายที่คุณต้องการด้วยค่ะ อาจารย์มั่นเชื่อว่าทุกคนโชคดีและมีความสุขเรื่องการเงินนะคะ คุณโชคดีด้านการเงิน มีความสุขด้านการเงินนะคะ และที่สำคัญที่สุดอาจารย์เปิ้ลอวยพรขอให้คุณนั้นมีเงินเข้าแบบไม่ต้องมีเหตุผลหลั่งไหลมาจากทุกทิศทางนะคะ คุณเป็นผู้มีบุญมากนะคะ คุณเป็นผู้มีวาสนาดี และคุณเป็นผู้มีทรัพย์มาก แต่ทรัพย์มากมายจะถูกเบิกเมื่อคุณมีความสุข เพราะความสุขคืออารมณ์กุศล ความสุขคืออารมณ์บุญ อารมณ์บุญก็เลยไปเปิดทรัพย์ทำให้เงินหลั่งไหลเข้ามาหาคุณตลอดเวลานั่นเองค่ะ ใครชอบแชร์แท็กเพื่อนกดติดตามเพจอาจารย์มุทิตานะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ไปปรับอารมณ์ของคุณซะ เพื่อให้เงินเข้าเงินเพิ่ม อย่าปล่อยอารมณ์ที่ไม่ถูกต้องให้ออกไปดึงดูดสิ่งที่คุณไม่ต้องการค่ะ